โกเลมสเลเยอร์
เฮ้ยน้องไปเลยเชี่ยของปิว
เฮ้ยเป็นอี เยอะพี่เบิร์ดอะไรเนี่ยโอ้พี่แม่เอ้ยโกเลมเรียกโกเลมโกเลมเรียก
บ้าตาตัวเชี่ยอะไร
ตรงบ้านมีกอบลินอยู่หนึ่งตัว
นะ อ๋อยืนโง่อยู่
ยืนอยู่ในบ้าน
ป่าโง่
ฟินแอนสตีล
อืมโอ้ กูไปแล้วหนึ่ง
มึงสู้กับตัวอะไร ลิปโป้จาก อาร์ วี อย่างเดียวเลย
เฮ้ย ที่กูจำได้คือลิปโป้ไอ้ฝาชูสองนิ้วอ่ะ
เออ
มาคบกันแล้วสินะ มันขยับอะไรหน้าเมนูไม่ได้เลยยังไงวะขยับตัว
แม่ง เออ
ไม่กดเริ่มไงกดเริ่มเลย
โอเคทำไมหน้ามันโง่อย่างวะ
ตีอะไรเนี่ย game mode มีครีเอทีฟแล้วใช่ไหมเอ้ยมันมันมันไม่ได้ชื่อ hard นะชื่อชื่อยากสุดชื่อเกมเมอร์
อืม Gamer
เฮ้ยมาแล้วเมาส์ช้าจัด
อืม
Day one วะ
โอ้โหพระอาทิตย์
ตัดไงเนี่ย
วันที่ศูนย์
นี่มันมันคือพระอาทิตย์ขึ้นหรือมันอะไรเนี่ยก็วันแรกไงลูก
ทำไง
ตัดไม้เหรอวะ
ตัดไม้ต้องมาเอาหินตรงนี้ก่อนเนาะอ่ามีคนเก็บหินไปแล้ว อ๋อน้องเต้นถ้าน้องเต้นเห็นคน ไอ้ถือโล่โง่ๆไอ้นั่นไปตีได้นะ
ใช่เหรอ
เออตีได้พี่ไปตีมาแล้ว
มันเปิดยังไงเนี่ย
ได้โล่ด้วยกดแท็บไง
ไม่ไอ้หีบเนี่ยเอาไม่ให้ไอ้กล่องเนี่ย
เอ็กโกอ่ะพี่
อ๋อใช้โกใช้โก
อุ้ย
ผมไปดูเมื่อกี้มา
มีโต๊ะแล้วอ่ะ
นี่
มีโต๊ะแล้วอ่ะ
ครับเก่งครับ
เอ้ยผมมีโต๊ะ
พูดประดิษฐ์ดี
อะไรนะเล่นไงเนี่ย
เนี่ย Open Inventory หึ
แล้วพี่อยู่ไหน
อ๋อเอาเอาล่ามาใส่ในช่องแล้วทีนี้ก็กดไปวาง
ต้องมีโต๊ะก่อนเหรอ
ใช่ อ่านั่นแหละ โอ้โหเอาหินตีไม้ไม่เข้า what the
ชีวิตจริงก็ทำไม่ได้นะเพื่อน เอาจริงปะขนาดเนี้ย
เอ้ยเอ้ย งัวตีตีงัวตีงัว เฮ้ย
แต่ Minecraft มันเวอร์กว่าตรงที่เอาเอามือตีไม้แล้วไม้แตกอะ
ทำไม เฮ้ยมึงไม่รู้แล้วสตีฟแม่งฝึกวิดพื้นมากี่รอบไม่รู้เหรอ ต่อยไม้แม่ง
I
มันต่อยลม
am Steve
<laughs> มันอัดลมจนเน้นได้อะต่อยไม้ได้
ลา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 วะ
ชิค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 เกน
ชิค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 เกน
สตีฟอะไรสักอย่างจะไม่ได้ละ
เอาที่มัน มันไม่มีหิวเหรอวะเฮ้ยมันมีหิวด้วย
น่าสนใจ ไม่มีอะไรกินเลยนะ
เฮ้ยใครตีกูวะ
คิดมากน้องไม่ไม่
เติ้ลหิวหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้แอปเปิลเดี๋ยวพี่ให้แอปเปิล อ่าแอปเปิลแอปเปิล
กินเห็ดเลย
อ๋อ
เป็นคนหิวเหรอ
ใช่มีคนหิว โอ้ยโอ้ยใจเย็นน้อง บอกว่ามันคงไม่ทำอะไรเหมือนไมค์คราฟนะแบบว่าพอตกตกกลางคืนแล้วก็มีมอนอะไรแบบนั้นอ่ะ
อาจจะไปรู้
เฮ้ย อ๋อครบสุดอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
น้อง น้องต้นหลัง
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
ฟีโอเหรอฟีโอเหรอเรา ฟีโอเหรอ มอนโง่ๆ
เฮ้ยมอนเต็มเลยมอนเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยชี้ <laughs> โชคดีแล้วกัน เอ้ยไอ้เจมอยู่ไหนอะ
กูไม่รู้ว่ากูเดินเล่นอยู่ไปไหนกันนะ
เอ้ยเชียพวกกูอยู่ที่จุดเกิด
แล้ว ตายแล้ว
เอา เชียความยากระดับ gaming โอ้ เออมันต้องรอให้คนมาชุบอะน้องเติ้ลระวัง
มา
เออเต็มเลยเต็มเลย
ไปไปชุบพี่ก่อนแล้ว โอ๊ยแล้วของ
นั่นตัวอะไรวะนะ
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้โง่ๆโอ๊ยจะตีกูตายแล้วน้องเติ้ลว่ายน้ำไป แล้วอยู่ไหนโอ๊ย โอ๊ยไอ้
เฮ้ยมันน้ำไม่ได้
เชีย
โอ้ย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 เอือ
ไอ้เชีย
แล้วตายหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เจอหมาเดินไอหมาเวนั่นน่ะ
พี่ผมช่วยพี่ก่อน ลาลาเล่าวะ
เอ้ย
เอื้อ
<laughs>
ไอ้เหี้ยลากหัวคมๆ
โอ้ยแล้วมันจะหาอาวุธมาสู้ยังไงวะเนี่ยหนึ่งวันโคตรเร็วเลย
เชี่ยเนี่ยความยากระดับ Gamer มาเรานี่เก็บไว้ครับ หาหินก่อนเลย
เดย์ศูนย์นะครับ มาเกมไวมาเกมไว
อืม เก็บไว้เก็บไว้กดแท็บปั๊บ เอ้ามีกล่องด้วยมีอะไรเอ่ยในนี้
ผมแลกกับเกมแบบเนี้ยพี่คิดว่าคอมผมขนาดไหนวะ
<laughs>
<laughs> อย่า
เฮ้ย ไอ้นี่น้องพวกนี้ที่เราสามารถตีมันได้ลองตีมาดู เฮ้ยมีของตรงนี้ด้วยโอเคไม่ต้องเที่ยวเสียเวลาครับอยู่
เฮ้ยผมว่า เอ็น พี ซี เหรอ
อืมใช่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เราปลอดภัยแล้วมั้งนะ พี่จำไม่ได้ว่ามอนมันตีไหมหมายถึงมอนไอ้พวกนู้นอ่ะ มันจะตีชาวบ้านไหม
ตีดิ
อืม
ตามสเต็ป Minecraft อะ
<laughs>
ลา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 วะ
เอ๊ะมาละ
ไอ้เหี้ยยืนโง่อยู่ <laughs> แล้วทำไมไม่ตาต้องตาเหล่ด้วยวะ
<laughs>
มีอะไรเราก็เข้าบ้านนี้นะ
ไอ้นี่ใครเนี่ย
อ๋อตีมันได้นะ
นี่ทำไม
ก็เผื่ออยากได้ความบันเทิง
อืม อืม มีไม้ละ
อืม
โต๊ะครับ
อืมสวยน้อง
เฮ้ยมันวางกันแหละโอ้ยทอสสตีล
อืม มีละ
ดันเนเดอร์
มีชิคเก้นยัง
เดนเน่เฮ้ยใครต่อยผมมาเนี่ย
เฮ้ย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 อะไร
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร
อะไรใครไปตีใคร
มันต่อยผมมันต่อยผมมันต่อยผม
ใครไปตีมันก่อน
ไม่ได้ตี
โอ้ยโอ้ยของหนักนะ
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เดนเนเตอร์
ต้องมีคนไปตีมัน
ดันเนเดอร์
เอ้า ฟาดไม่เฟี้ยวเฟี้ยวเหรอเราเฟี้ยวเหรอ
อู้จะตายจะตายจะตาย
น้องต้นมาถอยมาถอยมา
ต่อยอะไรผมอยู่บ้าน
อืมโอเคเอาเอาดิพี่
เออชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบไงวะเนี่ย
ไหน
มืดแล้วนะแม็ก
ไม่ตายอะไรอีกอะโอ้ย
พี่กดไม่ได้เนาะ
พี่โดนเฮ้ยเติ้ลหลังหลังหลัง
เออพี่ข้ามมันไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวิรอรอรอ
อืม อืม
ดาวดาว
อ๋อ
ดันเนเดอร์
เข้าบ้านไปเข้าบ้าน
รีวายอะไรมันบอกว่าพอพี่จะรีวายวันต่อไปอ่ะ
อ๋อ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยพี่ดูดิ นู่นน่ะเดนเนเตอร์
ไหนอุ้ยอุ้ย
อย่าเพิ่งตายเอาขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เอาตายเอา
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เอาตัวรอดก่อน
สรุปมันโดดมันโดดขึ้นมาได้เนี่ยฮาเลย
ไม่ได้
เฮ้ยนั่นบอสนั่นบอสเหรอ
มันตัวอะไรสองตัวเนี่ย พยายามหนีตายอ่ะ
ขอกินแอปเปิลแป๊บ
The Nether
เฮ้ยทำไมน้องเต้นลอยได้
ไม่ลอยลอยเหรอ
เปลี่ยนลอยเมื่อกี้
ใครไปตีมันนะ
อ้าว ฮะ
เฮ้ย The Nether
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ดู stamina ด้วยเนาะ
เติ้ลทำอะไร
เอ้า ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
โชคดีน้อง
ชุบหน่อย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 
โอเคโอเค
ดันเนเดอร์
โอเค
อืม
อืมเฟี้ยวเหรอ
อืมสวยเติ้ล
อ่ะน้องเต้นอ๋อ
อ่ะสวยอะไรพี่แม็กซี
อืม
โอ้ย
อืมอ้าวเติ้ลอยู่บนนั้นว่ะ
ใช่
ไม่ลงมาช่วยกันเลยเออ
<laughs> จะตายไอ้ดีประเด็นอ่ะ ลอยเรื่อยๆอยู่นี่
มา สร้างอาณาเขตนะ
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะตีหรอกแต่ว่า
มึงเป็นคนตีมันสรุป
เดินเข้ามาโดน มันเดินเข้ามารับเองอ่ะ
อ๋อเหี้ย ว่าอยู่ทำไม
คนซวยคือผมนะครับ
เดนเนเตอร์
เหี้ย ทางทางนี้แป๊บ
อันนี้เหรอ
อืม
ทำบ้านไป
ใช่มีอะไรก็เอาไว้หนีขึ้นบ้านก่อนนะปลอดภัยสุด
แล้วเราจะทำอาหารไงอ่ะ เอามาดิเอามามามา
โอเค ทิ้งไงเนี่ย
เอาเอาถ่านเอาถ่านใส่
เอ้ยเอ้ยไอเด็กนี่แม่งปีนเกลียวปีนเกลียวปีนเกลียว
เออจะตาย
ปีนเกลียวปีนเกลียว
แล้วมันทำอาหารอ่ะไหนอาหารอ่ะ
อืม
ผมใส่ถ่านไปแล้วอ่ะเนี่ยอ่ะ
ไหนดูสิ อ่ะกดใช้งานไงเนี่ยเอานี่ อ๋อน้องไอ้นี่มันไอ้นี่มันที่หลอมเหล็กอ่ะ
จะมืดอีกแล้ว
เอาเหรอ
อ่า
แสดงว่าต้องมีเตาถ่าน
เดี๋ยวพี่ดูให้ตาม
แบบว่า
เตาถ่าน อ่า
เอาแล้ว อาหารกูอะ
ห้องอยู่ที่พี่ลืม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
หึ
นี่นี่นี่ เฮ้ยอะไรมาแล้วเฮ้ยกูกูขึ้นบ้านก่อนแล้วโชคดีน้อง
โอ้ย เติ้ลเติ้ล
เฮ้ย
เติ้ลมันมาจะมึง
แม่งห่วงอาหาร
ยู อาร์ เอฟ พี
โอ๊ย
โอ้ย
โกเลมเรียกโกเลม
บ้านพัง
ตัวเหี้ยอะไรนะ
โกเลมเรียก
ฟินเอสตีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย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 
ไปละ ไปละ
แค่แล้วจ้า
ไปแล้วเลย
กูไปอยู่หลังกูไปอยู่หลังที่สองแล้ว ฟินเอสตี
เชี่ย แม่งมีโกเลมมาแล้วอ่ะจังหวะนี้
เฮ้ยตัวอะไรมา
แล้วแวงอยู่เฮ้ยแล้วมันก็ตีบ้านตรงนั้นอยู่อ่ะเห็นไหม โคตรเชี่ยเลย
ฟินเอสตีอยู่แล้วจังหวะมันตีมันยวบด้วยไง
เออ
เฮ้ย
แล้วเอา
เอ้า
สวย เอ๊ะไปไอ้ตรงนี้มีตัวเดียวกระทืบมันได้อยู่ ไปไหนละ
กระทืบมันได้อยู่ด้วย
ได้เงินได้เงินเอาเงินเอาเงินเอาเงิน
อืมเฟี้ยวอ่ะเราเอาไปไหนละ เฟี้ยวอ่ะ อุ้ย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 ตีโดนบ้าน
เดี๋ยวบ้านแตกนะเว้ย
เอาเลยน้องพี่เชียร์อยู่สวย ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเพื่อน
เฮ้ยเนทู
ฟินเอสตีอยู่
โอ้เขียนหล่นมาได้ไงนะ อ๋อไอสัตว์ใครตีกูวะ อ๋อไอ้ก๊อบบิน โอ้ยเฮีย
จะตาย
เอ๊ะเดี๋ยวกูตายเพราะใครวะเมื่อกี้ ก๊อบบินหรือน้อง
มึงวิ่งเข้ามาแต่มึงก็เห็นอยู่ไอ้เวน กูตีอยู่ไอ้นี่
เฮีย
เราดูช็อตนั้นได้เลยนะครับทุกคน จากช่องคุณมิกาโตะเกม
แต่เนี่ย
ต้นแล้วก็บินไอโกไอโกเลมมันไม่หายเหรอ
ไหนโกเลมวะอยู่ไหนเฮ้ยมันทำร้ายทำร้ายฟิวเกอร์สตีล
นั่นน่ะ มันไม่หายมันไม่หายต้นไม่หาย
เชื่อเชื่อ
เฮ้ยมันลงเสามาพี่
สามสิบวิแม็ก
โอเค
พี่ช่วยหน่อยลงเสา
เฮ้ยน้องก็แค่ตัวงูเองเอาเลยจัดการมันโอเค
เกิดแล้วเกิดแล้ว ฟินเอสจีอยู่โอ้ยจะตายอย่ามาเดินตัดหน้ากูนะ
ของกู ของ ของกูหายไปเลย
เป็นอะไรวะชอบชอบแบบเดินตัดหน้า
เออระวังก๊อบบินด้วยเอ้ยไม่ใช่ก๊อบบินนี่โกเลมแม่งปาหินมาใส่อ่ะ
เออ
โกเลมสเลเยอร์
เฮ้ยน้องไปเลยเชี่ยของปิว
เฮ้ยเป็นสตี ล
เชี่ยปิวเลย
ไม่ไหวแล้วหิว ต้องการวัววัวจ๋า
อุ้ย
ตรงบ้านมีกอบลินอยู่หนึ่งตัว
นะ อ๋อยืนโง่อยู่
ยืนอยู่ในบ้าน
ป่าโง่
ฟินเอสตีอยู่
อืมโอ้ กูไปแล้วหนึ่ง
มึงสู้กับตัวอะไร
กบบินนี่แหละ
มีของทับอะไรมาเลย
มันเหลือเลือดเท่าไหร่โอ้โหแม็กมันไม่ลดเลยเหอะ
เฮ้ยกูตีไม่ถึงอะมันมีของบังไว้อยู่อะ
เติมระวังระวังมันติดบั๊กมันขี้โกงเราไอ้เนี่ย
มันมันใช้บั๊กโจมตี
มาดิ
ระวังมันปาของได้เนาะ
มาดิ เอ้ยตีไม่ได้เอาเอ้ยโอ้ยโกงไอ้เหี้ย
โกง
นั่นแหละมันโกงเติ้ล
แม่งไม่ใช่จุดบั๊กมีธนูไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีใครคราฟเลยเหอะ
เหี้ย กูเหลืออีกสิบห้าวิ
สิบห้าวิจะไม่ได้เกิด ออกให้หมดเลยของใครบ้างเนี่ย ของคุณมิคาโตะแน่นอนตรงเนี้ย
เชี่ย
<coughs> เติ้ลตายนะน้อง
โอ้ยโอ้ยมาตีบ้าน
เติ้ลมันไอ้มันมันโยนมันโยน
หายแล้ว พี่หายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเด้งเป็นบ้านลมเลย เหี้ย อ๋อ
พี่จะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะเราว่าพี่ว่านะ
ดอกเตอร์กูตกมาแล้วไอ้เหี้ย
ลงดีกว่ากูไปเลยกูไม่อยู่แล้ว
ดอกเตอร์ตามแล้ว โอ้โหไปข้างหน้าไปกดเร็ว หรือจะไปบ้านหลังนู้นเห็นไหมมันมีบ้านอีกหลังนึงอ่ะ
ช่วยด้วยอ่ะ
อ้าวเชี่ยดอกเตอร์กูไม่กลายเป็น มาดิมาดิ
ทำอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ โอ้ย
ไอ้เราชุบเติ้ลเราชุบลงเติ้ล
ไอ้เหี้ย อีกคนหนึ่งเดินลงน้ำเนี่ย
กี่วิแล้ว เอ้ยเจมส์ข้าง
เฮ้ยไอ้อันนี้ลุมได้เว้ยลุมได้เราหมาหมูอยู่แล้ว
เอ้ย ลุมเลยเออพวกกูเก่ง
เข้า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 ออก
พลังมิตรภาพ
โอ้ยไอ้แม็กกูโดนตีไอ้เหี้ย
อุ้ย โอเคเราต้นเกิด
สามสิบวิรอไปเติ้ล
เอาดิ
เพื่อปลาของมาได้นะเว้ย
โอ้ยเชี่ย อ้าวมัน
เฮ้ยผมมารู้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 
โอ้ย โอ้ยพี่ก็ทะลุไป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 เข้ามาได้แล้ว เชี่ย
ไหวปะน่ะ
เออ
ดูจากสภาพ
เออ
มาแล้วมาแล้วเนาะ เชี่ยมึงอยู่ไหนเจมส์
กูหนึ่งกับมันอยู่
เฮีย
หลับ
มันโล่งจากว่าแมปไม่มีเหี้ยอะไรแล้ว
มันโล่งเกินไป
Legend never die
โอ้ยเชี่ยเสากูไปอะไร
อันเชิญคาถาอัญเชิญเนี่ย
Then only becoming you
เฮ้ย
แล้วมันไม่มีวิธีบอกเลยเหรอ
โอ้ยเชี่ยบอสไอ้สัส กูกู
อ้าวเราไปซัมมอนโอ้
ดอกเตอร์ระวัง
เฮ้ยอะไรอะบล็อกเบี้ยวอะไรเนี่ยพี่เอ้ยพี่เปิดอะไรเนี่ยโอ้พี่แม่เอ้ย
พี่พี่ผมไปกดบอสไอ้เหี้ย โอ้ยเชี่ยแม่งไวด้วย โอ้ยเชี่ยเชี่ย สัสเชี่ย
เดี๋ยวพี่ไปชุบนะเติ้ลรอสักพักกัน
เออแม่ง ของกูหกสิบวิ
สเต็ปดาร์กโซอะสเต็ปดาร์กโซอะ
เชี่ยเอาเลยเจ้าไอเดนลิงเอาไปเออเออ
ไอเคีย สเต็ป สเต็ปดาร์กโซอะ
กิ้งกิ้ง
สเต็ปดาร์กโซอะ
กดกิ้งเออ
สเต็ปดาร์กโซอะ
โอ้โหโอ้โหอุ้ย
หืมหืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะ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 
เชี่ยแม่งปลาไปโดนด้วย
เหมือนโกรธแค้นกันมาก่อนอะ
กูดูจากสภาพแม่งควรได้ไป เริ่มแบบใหม่เหี้ย โอ้ยเจระวัง
โคตรเยอะเลยอะ
จริงเยอะจัด
เฮีย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเยอะไปเปล่า อุ้ยอ้ายติดอุ้ยลุยหลบได้เอาดิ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 
ติดกล่องติดกล่อง เฮ้ยมีการกินซุปด้วยนะจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
เชี่ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาดิ น้องเต้นเหลือเจ็ดวิแล้วเพื่อน
เอ้ยต้องไปชุบอีกนะพี่แล้วพี่เดี๋ยวมันยืนแช่ชุบอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ทัน เออกว่าจะชุบอะไรอีกอะ
ชุบทีใบอะ
เชี่ย เชี่ย
หมดว่ะ
เอาเอาเหอะ
เอาว่ะเชี่ย
เอาดิ
เอาศพพวกกูหายไปไหนแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไอ้น้อง
เอา ชิบหายเหอะกูสาห์รอชุบ
หายเลย
You can never do this to me
เกม เหี้ยเนี่ย
แม่งเฮ้ยเจมมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังมึงด้วยแม่งมันแช่กระถาแล้วระเบิดบ้านไปแล้ว อย่าไปข้างหลังนะเจมระวังด้วย
เออ กูตีข้างหน้ายังไม่เป็น เอ้ยมันมีเวลาจำกัดในการชุบด้วยเหรอ
เฮ้ยมัน มันมาแล้วเพื่อน ใช่เออ
ไอ้น้อ
ไอ้น้องเจม
ง ไอ้บอสไอ้เหี้ยชิชาร่า
เฮ้ย
เติ้ลพี่มาแล้วตามกูจังเออ
ระวัง เอ้ยกูข้ามได้ก้า
คลิปจบคลิปเหี้ยจบคลิปเหี้ยจบคลิปเหี้ย
ไปเล่นวาโลดีกว่ากู
<laughs>
โอ้
มันคือตัวอะไรไม่เห็นตัวนะเมื่อกี้